เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX POPZ ร้อยสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ คันนี้รถเดิมๆเลยนะครับผมจากโรงงานเลยนะ ชุดสีเดิมๆเลยนะ เป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ทรงความคลาสสิกสุดๆนะอ่าเครื่องยนต์เดิมนะครับ ร้อยสิบ ซีซี นะครับ ขี่ใช้งานได้ปกติเลย ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมนะอ่าคันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะอ่าไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะอ่าดูฝั่งนี้กันหน่อยนะฮะชุดสีสวยๆเงาๆเท่ๆแบบนี้เลยนะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์นะอยู่เพียง หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นครับลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะอ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมใครนะครับที่กำลังหารถขับขี่ใช้งานนะไว้ไปทำงานหรือว่าไว้ไปจ่ายตลาดนะฮะต้องเจ้าคันนี้เลยนะประหยัดน้ำมันสุดๆเลย เจ้าคันนี้นะครับผมผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ